Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมได้มีโอกาสดูคลิปหนึ่งใน YouTube นะฮะ เป็นคลิปของ America's Got Talent ซึ่งชื่อคลิปมันก็เป็นทำนองว่าเพลงแต่งเองของ Nightbirde เนี่ยนะฮะทำให้ไซมอน คอเวลกรรมการสุดโหด ถึงกับเสียน้ำตาประมาณนี้นะฮะ ยอดผู้ชม 30 กว่าล้านคนละ
I was a stick of dynamite and it just was a matter of time, yeah. Oh dang, oh my, now I can't hide. Said I knew myself, but I guess I lied.
ไม่แน่ใจว่าเพราะคนอยากเห็นไซมอน คอเวลเสียน้ำตาหรือว่าเป็นรอยยิ้มของผู้หญิงที่อยู่บนปกของคลิปนี้กันแน่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเหมือน America's Got Talent ปกติทั่วๆไป เปิดมาก็มีคนเดินมานะครับ ผู้หญิงคนนี้ที่เดินขึ้นบนเวทีเนี่ยนะเธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อเจน แต่ว่าเวลาเธอร้องเพลงเนี่ยเธอจะเรียกตัวเองว่า Nightbirde นะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่ดูบอบบาง นะฮะผมสั้นดูตัวเล็กมากๆนะครับ แต่ว่า ทั้งสีหน้าแววตาของเธอเนี่ยดูมี รอยยิ้มตลอดเวลา นะครับมองหน้าก็รู้สึกว่าเธอดูมีความสุขละกันนะครับ กรรมการก็ตามปกติฮะก็เริ่มตั้งคำถามนู่นนี่ทำอาชีพอะไรอะไรอย่างงี้นะเธอก็ยิ้มพร้อมกับตอบว่าฉันไม่ได้ทำงานมาสักพักละเพราะว่าฉันต้องรับมือกับโรคมะเร็ง นะครับ พอได้ยินคำว่าโรคมะเร็งเนี่ยห้องส่งก็เงียบไปสักพักหนึ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดีนะครับ
Last time I checked, I had some cancer in my lungs, my spine, and my liver.
Wow. So you're not okay.
Well, not in every way, no.
You got a beautiful smile and a beautiful glow, and nobody would know.
You do. Thank you. It's important that everyone knows I'm so much more than the bad things that happened to me.
ผู้หญิงตัวเล็กข้างหน้าตรงนี้ที่ดูสดใสเนี่ยเธอกำลังต่อสู้กับมะเร็งทั้งปอดกระดูกสันหลังแล้วก็ตับนะฮะซึ่งเป็นที่ที่ร้ายแรง แต่ว่าความกระอักกระอ่วน ที่มีอยู่ในห้องส่งตอนนั้นเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นความประทับใจ เธอเริ่มร้องเพลงชื่อว่า It's Okay นะครับเป็นเพลงที่เธอแต่งเอง เป็นเพลงที่เธอแต่งเกี่ยวกับประสบการณ์ของการเป็นโรคมะเร็งของเธอ ถูกถ่ายทอดผ่าน เสียงที่นุ่มหู แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือแววตาที่เต็มไปด้วย
I changed my name thinking that it would change my mind.
ความหวังนะฮะ คนในห้องส่งเนี่ยซาบซึ้งไปตามๆกันนะฮะ เสียงเธอ อาจจะไม่ใช่เสียงที่เพราะที่สุดบนเวที America's Got Talent แต่เป็นเสียงที่ทำให้เรามีความหวังมากที่สุด เสียงหนึ่งที่เคยได้ยินมาเลยนะฮะ ทันทีที่เพลงจบลงนะฮะเสียงปรบมือก็ดังกึกก้องนะกรรมการต่างบอกว่าเธอเนี่ย เสียงเพราะมากและการที่เธอสามารถถ่ายทอดเรื่องร้ายๆเธอต้องเจอผ่านรอยยิ้มและเนื้อหาของเพลงที่ปลอบประโลมได้เช่นนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่กล้าหาญมาก จังหวะ ตอนนี้แหละนะฮะที่ไซมอนคอเวลเนี่ยถึงกับต้องปาดน้ำตาเลยนะฮะ เธอพูดประโยคหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยคที่ เราทุกคนต้อง เรียนรู้หรือว่าควรจะต้อง เอาเรื่องนี้ไปตกผลึกนะฮะ เธอพูดประโยคที่ว่า
You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy.
You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy. อย่ารอจนกว่าวันที่ชีวิตจะไม่ลำบากแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะมีความสุข คงเป็นประโยคที่เหมาะสม ที่สุดแล้วสำหรับสิ่งที่เจนได้พูดออกมาแน่นอนฮะไม่ใช่ทุกคนจะสามารถรับมือกับเรื่องร้ายๆด้วยรอยยิ้มได้นะครับการมีความสุขในสถานการณ์แย่ๆอาจจะเป็นก้าวที่ใหญ่เกินไปสำหรับใครหลายคนนะครับเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนและใช้เวลาแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการทำเรื่องที่เล็กกว่านั้น คือการไม่สิ้นหวังกันก่อนความหวังเนี่ย สำคัญมากนะเพราะว่าความหวังเนี่ย จะนำมาซึ่งความสุขเพราะการไม่สิ้นหวังจะทำให้เรามีความยืดหยุ่น หรือ total resilience เนี่ย ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจนะครับในขณะที่ความสิ้นหวังความยอมจำนน หรือความเชื่อว่าเราไร้ความสามารถ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเศร้าความหวังจะช่วยให้จิตใจเรามั่นคงและประคับประคองความสุขไว้ได้เมื่อต้องเจอกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้เราจะมีความหวัง แบบที่ไม่หลอกตัวเองได้ยังไง การมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำเป็นมองไม่เห็นเรื่องร้ายๆไม่ได้หมายความว่าเราต้องฝืนยิ้ม ในขณะที่เราต้องการจะร้องไห้ แต่หมายความว่าเราสามารถ หวังว่าอนาคตจะดีขึ้น พร้อมๆกับการรับรู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไรหรือพูดง่ายๆก็คือว่าความหวัง คือว่าแม้ปัจจุบันเราจะรู้เต็มอกว่าเรื่องมันเลวร้ายแค่ไหนแต่เราก็ พอจะมองเห็นว่าเอ๊ะ ที่ไกลๆออกไปนั้นนะมันมี แสงสว่างอยู่นะครับแน่นอนไม่ใช่เรื่องง่าย วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันว่ามีวิธีใหม่ไหมที่เราจะฝึกรับมือกับมันได้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยนะฮะคือควบคุมในสิ่งที่เราคิดว่าเราควบคุมได้ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะจมกับ ความทุกข์ในเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะฉัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันไอ้ประโยคที่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ทั้งสิ้น การคิดซ้ำๆอยู่ก็ไม่ช่วยให้เรารู้สึกอะไรไปมากกว่าการหมดหนทางบางทีเราควรจะกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้จะดีกว่าเช่นเป้าหมายเล็กๆในชีวิตที่เราทำสำเร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะฮะอาจจะเป็นการวาดรูปเป็นการประกอบของอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้บนโลกนี้เนี่ย ของส่วนใหญ่เนี่ยเราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การกระทำของคนอื่น เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แม้กระทั่งความคิดในจิตใจของเราก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ค่อยได้เหมือนกัน กังวลไปก็อาจจะไม่ช่วยอะไร แต่ว่าเรื่องที่เราควบคุมได้ การทำปัจจุบันให้ดี อันนี้เราทำได้ ก็น่าจะดีกว่า ข้อที่ 2 คือการฝึก self compassion นะฮะ ในช่วงเวลาที่ความคิดลบเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดโทษตัวเอง ส่วนใหญ่เราจะเริ่มจากการโทษตัวเองก่อน หรือไม่ก็โทษคนอื่น โทษสถานการณ์นะครับ โทษดิน โทษฟ้า โทษ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ หรือบางทีเนี่ยสถานการณ์ยังไม่เกิด เราจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้าย แล้ว เราก็วนๆอยู่อย่างนั้นนะครับ เราสามารถทดแทน มันด้วยสิ่งอื่นได้นะฮะ เช่นการฝึกหายใจ การพาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมนั้นๆ ดรซาร่า แมคโกเวนเนี่ยเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์แห่งคณะจิตวิทยา แล้วก็พฤติกรรมศาสตร์ที่ University of California เคยบอกว่าการพูดคุยกับตัวเองขณะรับมือกับปัญหาจะทำให้เราสามารถที่จะผ่านช่วงมืดมนไปได้นะครับ เช่นการบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราค่อยๆทำทีละอย่างนะ หรือบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่ากังวล แต่ฉันว่าฉันรับมือไหว คำพูดพวกนี้แหละจะช่วยเราออกจากลูปความคิดแย่ๆไม่ว่าจะพูดออกมาหรือว่าเขียนลงไปก็ตามนะครับ โดยส่วนตัวชอบการเขียนมากกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตระหนักว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ง่าย แต่ว่ามันทำได้ นะฮะ และสิ่งที่เราต้องการจากตัวเองพิเศษคือความเข้าใจความใส่ใจแล้วก็การดูแลตัวเองนะครับ อันที่ 3 คือลองทำ gratitude journal นะฮะผมชอบนะฮะ gratitude journal เนี่ยจริงๆ คุณไม่ต้องเขียนสมุดเล่มแยกมาก็ได้นะฮะเขียนใน planner นี่แหละ ในหนังสือ The Happiness Advantage นะครับเขาเคยบอกว่า ให้ลองเขียนสิ่งดีๆสัก 3 อย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน โดยไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุการณ์อะไรใหญ่โต พอเราทำไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่าเออเฮ้ยชีวิตเราไม่ได้แย่ อันนี้เป็นเรื่องที่ทำง่ายมาก ใช้เวลาไม่ถึง1นาที ใน 1 วันนะครับ ลองทำดูนะฮะ มัน work จริงนะครับ ข้อที่ 4 คือมองเรื่องแย่ๆให้เป็นบทเรียน ในงานวิจัยชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับผู้ทดลองเนี่ยเขาให้คนที่เข้ามาร่วมทดลองเนี่ยลองเขียนประสบการณ์ฝังใจตัวเองสัก 15 นาทีต่อวัน ผลพบว่าคนที่สามารถหาความหมายหรือว่าบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นั้นนะมีความเครียดลดลงนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น อารมณ์ดีขึ้นเจ็บป่วยน้อยลง บางทีแทนที่เราจะทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามองหาความหมายจากมันดูก็ได้นะฮะมองหาว่ามันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง เราจะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างไรแล้วก็บางทีในอนาคตเนี่ยเราอาจจะรู้วิธีการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับเราได้อีกด้วย หรือ ในกระบวนการนั้น เราอาจจะพบสัจธรรมบางอย่าง ที่เราค้นพบด้วยตัวเอง เราก็ทำให้เราปล่อยวางกับหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้น ข้อที่ 5 คือให้อะไรแก่สังคมบ้างนะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยนะครับทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์มากขึ้น และการช่วยเหลือคนอื่น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องอะไรที่ ใหญ่โตมโหฬารไม่จำเป็นต้องออกไปแจกของหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นแค่การให้ความรู้ นะครับการใจดีกับเขาทำอะไรก็ได้ที่แบบอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอาจจะไม่ได้เราอาจจะไม่รู้สึกมันเป็นเรื่องอะไรที่ใหญ่โต แต่ขอให้เราคืนอะไรให้กับผู้คนบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้ว อีกเรื่องนึงคืออย่าทำเป็นไม่รู้สึก ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเสียใจหากเราพยายามกดความรู้สึกฝืนไว้อะยิ้มแต่ทั้งที่อยากจะร้องไห้เนี่ยจริงๆไม่ดีอันนี้เนี่ยจะทำให้เราสุขภาพจิตและสุขภาพกายเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นการได้ระบายกับคนที่เราไว้ใจหรือว่าการเขียนการร้องไห้ออกมาเนี่ย ดีนะครับท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าความรู้สึกจะเป็นลบเป็นบวกเนี่ย เรา ก็ต้องรู้ว่ามันคือความรู้สึกของเราเองแล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์กับมันด้วยกลับมาที่คุณเจนนะครับว่า Nightbirde เนี่ย ในตอนท้ายรายการเนี่ยนะครับคุณเจนได้เผยเคล็ดลับในการมองโลกในแง่ดี ในฐานะที่เธอต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งถึง3ที่ด้วยกันสิ่งที่เธอพูดมาเนี่ยผมว่ามันสะท้อนวิธีคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างจริงๆเธอบอกว่าฉันมีโอกาสรอดแค่ 2% เองนะ แต่ 2% ไม่ใช่ 0% ถึงจะเป็นแค่ 2% มันก็มีความหมายบางอย่าง และฉันอยากให้คนอื่นรู้ว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหนการตามหาความสุขในช่วงเวลาที่วิกฤตในช่วงนี้เนี่ยนะฮะถ้าใครหลายคนรู้สึกแบบนั้นเนี่ย ก็อาจจะไม่ต่างจากการเดินทางขึ้นภูเขาสูงที่ชันจนแบบแทบไม่เห็นยอดเขาเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย เราอยากถอดใจกลางทางเหลือเกิน แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าที่ยอดเขาเนี่ยวิวสวยเนาะนะฮะแต่ในระหว่างทางเองเนี่ยก็มีวิวสวยๆเหมือนกันนะถ้าเรา มองมันบ้างนะครับแล้วก็อย่างที่คุณเจนเขาบอกไว้นะฮะ จริงๆแล้วอะ เรา อย่าไปรอฮะจนวันที่ชีวิตไม่ลำบากแล้ว ค่อยตัดสินใจว่าจะมีความสุขนะครับ ผมชอบประโยคที่เป็นภาษาอังกฤษมากๆเลยนะฮะ You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง